สวัสดีครับมื้อนี้ กะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกันครับมื้อนี้ครับ ครับเตรียมไว้เบิดแล้ว อันนี้เส้นรอลวกครับ เส้นนะครับนี่ครับ รอลวกเส้นนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นการ ลวกผัก ใส่เฮาใส่ก็จะให้ใส่เป็น ผักคะน้านะครับ ผักคะน้า นี่ก็จะเป็นการลวกผักแบบ เตรียมไว้แล้วก็สิจัดเป็นถ้วยเป็นถ้วยนะครับเนาะ รอติดตามครับ ตำพริกสักหน่อย เตรียมน้ำไว้ลวกครับ เป็นการลวกเส้นครับลวกเส้นครับบาทเนี่ย
คนละเท่าไหร่200คนละเท่าไหร่
โอ้
กระจามคนละเท่าไหร่ครับ ติดตัวว่าได้ติดตัว
เดี๋ยวเอาหม้อมาอุ่นก่อนเด้อให้มันมีร้อนๆหน่อย
โยกไปนู่นเลย ก็ดึงมาไงไม่อิงก็
ร้อยครับก๋วยเตี๋ยว ไอ้น้ำตกหมูครับแซ่บๆครับไปกินกันเลยครับ มาครับสวัสดีครับ
ไก่ตื่น
เมียง แซ่บๆน้ำกันเด้อน้อง
รู้ว่าจริงจังกันงานเนี่ย
แซ่บบ่ครับจ้าครับ
แซ่บครับ แซ่บครับ
อืม
มุมต่ำแล้วมั้ง
น่าทาน อร่อยไหมครับ เอาจัดไปครับบัดนี้
พื้นแล้วก็ถ่าย ทำแบบนี้
มี ขาแล้ว